สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาจะมาเรียนเรื่องอะไรคะ
วันเราจะมาเรียนเรื่อง
เรื่องสระอะ
สระ อะ
อะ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 โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เย้
สระอะอ่านว่า
สระอะอ่านว่า
สระอะ
สระอะ
ยกตัวอย่างนะคะ ปออะปะ
ปออะปะ
อ่านว่า
อ่านว่า
ปออะปะ
ปออะปะ
อ่า ตัวต่อไปเริ่มเลยนะคะ กะ
กะ
กออะกะ
กออะกะ
จะ
จะ
จออะจะ
จออะ
ดะ ดออะดะ
ดออะ
ตะ
ตะ
ตออะตะ
ตออะตะ
บะ
บะ
บออะบะ
บออะบะ
ปะ
ปะ
ปออะปะ
ปออะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ เบอร์สิบเร็ว อะ
อะ
ออะอะ
ออะอะ
ขะ
ค่ะ
คออะขะ
คออะค่ะ
เอ๊ะ อันนี้ ขออะขะ
ขออะค่ะ
ฉะ
ชะ
ฉออะฉะ
ชออะชะ
ทะ
ทะ
ถออะทะ
หออะทะ
ผะ
หะ
ผออะผะ
หออะผะ
ฝะเออ
ฝะ
เดี๋ยวกันนะ ฝะ
ฝะ
ฝออะฝะ
ฝออะฝะ
สะ
สะ
สออะสะ
สออะสะ
ฮะ
ฮะ
หออะฮะ
หออะหะ
หรือหออะหะ <laughs> ขะ คออะขะ
คออะ
งะ
งะ
งออะงะ
งออะงะ
ชะ
ชะ
ชออะชะ
ชออะชะ
สะ
ชะ
ซออะสะ
ชออะชะ
ทะ
ทะ
ทออะ
ทออะทะ
อ่า นะ
นะนออะนะ
นอ อ่า เก่งมาก พะ
พะ
พอ
พออะพะ
อะพะ ฟะ
ฟัด
ฟะ
ฟัด
ฟะ
ฟัด
ฟอฟัน
ฟัด
ฟะ
ฟัด
<laughs> ฟะ ฟออะฟะ
ฟออาฟา
มะ
มา
มออะมะ
มออะมะ
อ่า ตัวอะไรต่อคะ มองไม่เห็นค่ะลูก ยะ
ยะ
ยออะยะ
ยออะยะ
ระ
ละ
รออะระ
ยออะละ
ละ
ละ
ลออะละ
ละลออะละ
วะ
วัด
วะ
วัด
วะ
โอ
วะ
วะ
วออะวะ
วะวะ
ฮะ
ฮะ
ฮออะฮะ
ฮออะ
ฮออาฮะพูดดัง
ฮออาฮะ
เออเก่งมากอ่านหน้าต่อไปลูก อ่ะอันนี้อยากให้ชีดูให้ดูนะคะชะนี ชะนี หนูพูดสรุปชะนี อ่ะพูดสิคะลูก
ชนี
อ่ามะระ
มาละ
กะลา
กะลา
อ่าตัวต่อไปนะคะ
มาโล
อ่านไปแล้วค่ะเมื่อวานอ่านี่ตัวนี้นะคะอ่าพร้อมไหมคะพร้อมลุย กะทะ กะทะ อ่ะพูดตามสิ กระทะ
กะ
ทะ กระทะ กะไม่ใช่กะทิกะทะ
กะทะ
กระบะ
กะบะ
ปะทะ
ปะทะ
กะรา
กะลา
นะคะ
นะคะ
มะละ
มะละ
ตะปู
ตะ
ชะนี
ชะ
ดูซะ
ดูชะ
อ่าต่อไปนะ ตามีมะระ
ตามีมะระ
ชะนีตีกะลา
ชะนีตีกะลา
ตัวต่อไปตามากะอา
กามา
กะอา
อา
อ่าบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะมีอะไรคะไหนดูสิ มองไม่เห็นค่ะลูกไหนขอดูหน่อยค่ะอาตีงูดูซะ
อาติง
อาตีงู
อาติง ดูชะ
ดู อ่าเก่งมากอ่ะอีกทีนึงนิชาพูดเอง อา
อา
ตีงู ดู
ชะ
ดูซะอ่าเก่งมากค่ะ โอ้ยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยววันนี้นิชากับมาม่าลาไปก่อนนะคะไว้พรุ่งนี้เรามาท่องสระอีกันอีกทีดีไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สาระอีกอันนี้เหรอ
ค่ะ